สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Growth Engineer Mindset Podcast นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึง EP 15 กันแล้ว หัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ ปลดล็อกกลยุทธ์เหนือชั้นทำไม SWOT Analysis ต้องพัฒนาสู่ Dynamic Model เพื่อชัยชนะในตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เราจะมาดูกันครับว่าเครื่องมือสุดคลาสสิกที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยจะเปลี่ยนจากภาพนิ่งให้กลายเป็นเข็มทิศนำทางธุรกิจที่เฉียบคมและทรงพลังในโลกยุคนี้ได้ยังไง เคยตั้งคำถามแบบนี้กันไหมครับว่า แผนกลยุทธ์ที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ย บางทีมันก็เหมือนภาพถ่ายเก่าๆหรือเปล่า คือมันบันทึกไว้แค่วันวานณจุดจุดเดียวคำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาคุยกันว่าทำไมการวิเคราะห์แบบเดิมๆ มันอาจจะไม่พออีกต่อไป ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วซะเหลือเกิน โอเคครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้เรามาทบทวนกันเร็วๆกันก่อนดีกว่าว่าเจ้า SWOT Analysis ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ SWOT เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก เพราะมันเรียบง่ายเนี่ยแหละครับ มันเป็นกรอบความคิดที่ช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ของธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว และก็เข้าใจภาพรวมได้ง่ายมากๆเลย เลยทำให้มันเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนั่นเองครับ หัวใจของมันก็คือตาราง 4 ช่องนี้แหละครับ ลองดูนะครับ มันจะแบ่งปัจจัยออกเป็น 2 แกน อย่างแรกเลยคือปัจจัยภายในที่เราควบคุมได้ ก็คือจุดแข็งหรือ strength กับจุดอ่อนหรือ weaknesses ของเราเอง ส่วนอีกแกนก็คือปัจจัยภายนอก อันนี้เราควบคุมไม่ได้นะครับ อย่างเช่นโอกาสหรือ opportunities และอุปสรรคหรือ threats พอเอามาวางในตารางแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย เอาละครับ พอเรารู้พื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญทำไมเครื่องมือสุดคลาสสิกตัวนี้ ถ้าใช้แบบเดิมๆ มันถึงอาจจะไม่พอซะแล้วล่ะ ในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ นี่แหละครับ คือจุดที่ต้องระวังกันเลย อย่างแรกเลยคือมันเป็นแค่ภาพนิ่ง มันเหมือนเราถ่ายรูปธุรกิจเราไว้วันนี้ แล้วตลาดก็วิ่งไปข้างหน้าแล้ว แถมมันยังไม่ได้บอกด้วยนะว่าปัญหาไหนด่วนกว่ากัน หรือควรจะทำอะไรก่อนหลัง ที่สำคัญคือผลลัพธ์มันอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของทีมที่ทำวิเคราะห์มากเกินไปก็ได้ ซึ่งนี่คือจุดอ่อนสำคัญที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ครับ และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ เราจะข้ามช่องว่างนี้ไปได้ยังไง จะทำยังไงให้การวิเคราะห์ที่เราทำมา ไม่ได้เป็นแค่กระดาษแผ่นเดียว แต่กลายเป็นแผนที่ที่นำไปสู่การลงมือทำได้จริง ๆ และนี่คือคำตอบครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ TOWS Matrix บอกเลยว่านี่คือตัวเปลี่ยนเกมที่จะมาปลดล็อกพลังของ SWOT ที่ซ่อนอยู่ ให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่ใช้งานได้จริง ความเจ๋งของ TOWS Matrix มันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่แค่ list ออกมาเฉยๆ แต่มันคือการจับคู่ครับ ลองดูนะ พอเราเอาจุดแข็งภายในหรือ S มาเจอกับโอกาสภายนอกหรือ O บูม กลายเป็นกลยุทธ์เชิงรุกเลย หรือถ้าเราเอาโอกาสจากภายนอกมาช่วยปิดจุดอ่อนภายในของเราล่ะ นี่ก็คือกลยุทธ์เชิงแก้ไข มันคือการสร้างทางเลือกกลยุทธ์ที่จับต้องได้ถึง 4 แบบเลยครับ ทฤษฎีก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ เขาเอาไปใช้กันยังไง เรามาดูเคสตัวอย่างกันดีกว่าครับ ดูอย่าง Apple เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ จุดแข็งของเขาคืออะไร โอ้โห แบรนด์ที่คนทั้งโลกรู้จัก เทคโนโลยีสุดล้ำ แล้วโอกาสล่ะ ตอนนี้เทรนด์ AI กำลังมาแรงสุดๆ Apple ก็เลยจับ 2 อย่างนี้มารวมกันเลยครับ ใช้แบรนด์ที่แข็งแกร่งของตัวเองนี่แหละ เปิดตัวสินค้าใหม่ๆ ที่มี AI เป็นตัวชูโรง เพื่อขยายตลาดเข้าไปอีก นี่แหละครับ กลยุทธ์เชิงรุกของจริง ทีนี้มาดูตัวอย่างในบ้านเรากันบ้างครับ ภาคการเกษตรของไทย อาจจะมีจุดอ่อนคือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อาจจะไม่เพียงพอ แต่อย่าลืมว่าเรามีโอกาสนั่นก็คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ดังนั้นกลยุทธ์เชิงแก้ไขหรือ WO ก็คือการเอาเทคโนโลยีเนี่ยแหละครับ เข้ามาช่วยสร้างระบบฐานข้อมูลดีๆ เพื่อลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ในการเก็บข้อมูล เห็นไหมครับว่าเรากำลังใช้โอกาสจากภายนอกมาแก้ปัญหาจุดอ่อนภายในได้ตรงจุดเลย มาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่า หัวใจสำคัญมันคืออะไร มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ SWOT ไปเลยครับ มันมีคำกล่าวที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เป้าหมายของเราก็คือต้องเปลี่ยน SWOT จากการวิเคราะห์ที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ ให้กลายเป็นเอกสารที่มีชีวิต ที่คอยอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้กลยุทธ์ของเรามันทันโลกอยู่เสมอ
สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ จากเดิมที่ SWOT เป็นเหมือนแผนที่ที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ซึ่งมันก็ดีนะ แต่มันไม่อัปเดต เราต้องเปลี่ยนมันให้เป็นเข็มทิศครับ ที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนทิศทางไปกับเราได้ตลอดเวลา จากแค่การ list ปัจจัยต่างๆ กลายมาเป็นกรอบความคิดที่นำไปสู่การลงมือทำได้จริง ๆ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขนาดนี้ เราจะเปลี่ยนแผนที่กลยุทธ์ของเราให้กลายเป็นเข็มทิศนำทางที่ปรับตัวได้แบบเรียลไทม์ได้ยังไง ถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์และช่วยให้ได้มุมมองใหม่ๆไปต่อยอด ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง Growth Engineer Mindset Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับ